ครับเมื่อเราทำการสร้างฐานข้อมูลเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยทีนี้เราก็จะมาติดตั้ง Joomla กันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสาธิตการติดตั้ง Joomla บน host จริงนะครับซึ่ง Joomla ที่เราใช้เป็นเวอร์ชัน 1.5.25 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ใช้ในปัจจุบันนะครับส่วนเวอร์ชันอื่นๆนั้นวิธีการติดตั้งก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแทบจะไม่มีความต่างกันเลยในเวอร์ชัน 1.5 นะครับในเวอร์ชันอื่นอย่าง 1.0 หรือ 1.7 อาจจะมีการตั้งค่าที่แตกต่างกันบ้างนะครับ เราจะมาดูทีละขั้นตอนนะครับในการติดตั้งนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาเรียนในการเรียนบทเรียน Joomla พื้นฐานเนี่ย คุณจะได้รับการติดตั้งเว็บ Joomla มาตั้งแต่แรกเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยดูไว้เป็นความรู้เมื่อคุณต้องติดตั้งเองนะครับ วิธีการติดตั้งก็คือเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย Joomla จะมี step อยู่ด้านนี้นะครับว่าในแต่ละ step มีอะไรบ้างมีทั้งหมด7 step นะครับและส่วนที่เราจะต้องเกี่ยวข้องในการติดตั้งเนี่ยก็คือฐานข้อมูลนะครับเป็นเรื่องแรกเราได้ เรียนรู้กันไปแล้วในครั้งที่แล้วนะครับว่าการติดตั้ง ฐานข้อมูล MySQL เนี่ยติดตั้งยังไงนะครับทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการแต่ละขั้นตอนนะครับในการติดตั้ง Joomla นะครับ โปรแกรมที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยก็คือ 1 เราก็เตรียมหน้าเว็บของเรานะครับอันนี้คือใส่ไฟล์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือโปรแกรมในการทำ FTP นะครับซึ่ง ตรงนี้ก็จะมี เดี๋ยวผมขอย่อนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราใช้โปรแกรม filezilla นะครับในการที่จะ เข้าไปดูใน hosting ของเรานะครับอันนี้เป็นไฟล์ที่ด้านนี้นะครับอันนี้เป็นไฟล์ที่เรา ใส่เข้าไปไว้ใน host นะครับไฟล์ Joomla นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องอาจจะมีการ ลบไฟล์บางไฟล์ทิ้งนะครับในขณะที่เราติดตั้งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเตรียมเอาไว้นะครับ โอเค เราจะเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ ใน step แรกเนี่ยเราต้องติดตั้งภาษาเราก่อนนะครับ เราก็เลือกภาษาไทยของเรานะครับ Joomla เรารองรับภาษาไทย เมื่อเลือกแล้วให้กด next ครับ นะครับเมื่อ ทุกอย่างถูกต้องแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเปิด หน้านานไปนิดนึงนะครับมันก็เลย อาจจะ มีการตั้งค่าแคชบางอย่างนะครับโอเคไม่เป็นไรเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่การตรวจสอบการติดตั้งว่า เว็บไซต์ของคุณเนี่ยพร้อมที่จะทำงานไหมนะครับซึ่งถ้าเว็บไซต์ของคุณพร้อมที่จะทำงานเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีเขียวทั้งหมด นะครับแต่ถ้าไม่พร้อมเนี่ยจะมีสีแดงเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราดูในบทที่แล้วเนี่ยจะมีการ ตั้งค่า permission นะครับเวลาเราเอาไฟล์ Joomla ลงไปเราจะมีการเปลี่ยนค่า permission บางส่วนนะครับซึ่งตรงส่วนนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้จะเป็นสีแดง นะครับตรง configuration.php จะบอกว่าเขียนลงไฟล์ไม่สามารถเขียนทับได้นะครับจะเกิดเป็นสีแดงเกิดขึ้นตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ต้องกังวลนะครับเราอาจจะติดตั้งก่อนแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เรามาจัดการทีหลังนะครับ เมื่อทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราตั้งค่าถัดไปให้เรากดปุ่มถัดไปนะครับ เพื่อตั้งค่าต่อ อันนี้เป็นการแสดง license นะครับว่า Joomla มี license ยังไงนะครับ โดยปกติก็ไม่มีใครอ่านนะครับ ผมก็ไม่อ่านเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ กดถัดไปเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยส่วนนี้สำคัญนะครับ เป็นส่วนที่เราจะเชื่อมโยงข้อมูลของเรา ระหว่างเว็บไซต์กับฐานข้อมูลนะครับ เราก็มากรอกในทีละส่วนนะครับ ตอนนี้ชนิดของฐานข้อมูลของเราเป็น MySQL นะครับ อันนี้ก็คือชื่อ host นะครับ ถ้าเป็นhosting ที่ใช้ direct admin โดยส่วนใหญ่ชื่อ host ก็จะคือ localhost นั่นเองนะครับ นะครับ ทีนี้ก็คือชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลนะครับ กับชื่อฐานข้อมูล บางที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่เราทำเนี่ยเราตั้งชื่อให้เหมือนกันนะครับ เราก็นำชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลของเราลงมาเลยครับ หลังจากนั้นก็ใส่ชื่อฐานข้อมูลนะครับ รหัสผ่านนะครับของผู้ใช้ฐานข้อมูลนะครับ เมื่อใส่ทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะกดถัดไปนะครับ เพื่อดูว่า เว็บไซต์ของเราพร้อมจะติดตั้งหรือไม่นะครับ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่การตั้งค่าระบบ FTP นะครับ ถ้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไม่ผ่านตรงส่วนนี้ก็จะให้เราย้อนกลับไปแก้ไขนะครับ แต่นี่เราผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูการตั้งค่า FTP ในส่วนนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยใช้เพราะว่าFTP ที่ผ่าน Joomla เนี่ยค่อนข้างช้านะครับ เราก็จะใช้โปรแกรมเลยในส่วนนี้ผมขอผ่านนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วคราวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การ ตั้งชื่อนะครับเว็บไซต์แล้วก็ ผู้ดูแลระบบนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ ขอตั้งชื่อเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็ใส่อีเมลของแอดมินนะครับ ใส่รหัสผู้ดูแลนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะ ไปสู่ขั้นตอนที่เรียกว่าการติดตั้งตัวอย่างนะครับ Joomla มีตัวอย่างมาให้ นะครับว่าเว็บไซต์ของ Joomla เนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยมีหน้าตายังไงนะครับ ซึ่งตัวอย่างก็เป็นข้อมูลที่ Joomla ได้ใส่เอาไว้ให้เราเพื่อเป็น guideline นะครับผมจะติดตั้งแบบมีตัวอย่างนะครับ เพื่อสาธิตให้ดูว่าการติดตั้งแบบมีตัวอย่างนี้เป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับคนที่เรียนเนี่ย การติดเราจะไม่ให้ติดตั้งข้อมูลตัวอย่าง เราจะให้ข้ามไปเลยนะครับ แต่ในส่วนนี้ผมขอสาธิตวิธีการติดตั้งข้อมูลตัวอย่าง ถ้าเราต้องการข้ามไปให้กดถัดไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการติดตั้งข้อมูลตัวอย่างให้มากดตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ ทำการกดทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ข้อมูลตัวอย่างได้ติดตั้งสมบูรณ์แล้ว นะครับ ก็กดถัดไปครับ มาถึงส่วนตรงนี้แล้วเนี่ย Joomla ก็จะบอกเราว่าให้เราลบไฟล์ที่ชื่อว่า installation ทิ้งนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อยู่ตรงนี้นะครับ installation นะครับ เป็นแฟ้มที่เอาไว้สำหรับเวลาเรา install Joomla นะครับ ก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ แต่ว่านะครับทาง webgetget เราแนะนำให้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ วิธีการเก็บก็คือเปลี่ยนชื่อมันซะ นะครับ อันนี้ผมใส่เลข 3 เข้าไปนะครับ โอเค เท่ากับว่าตอนนี้ installation ได้ถูกเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อแล้วเราก็จะสามารถกดดูเว็บหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ กดให้ดูครับ อันนี้คือ Joomla ที่มีการติดตั้งข้อมูลตัวอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่ามีโมดูลนะครับ มีเนื้อหาคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ มีตัวอย่าง ของโมดูลชนิดต่างๆ ของ component ชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งในการเรียนใน Joomla Basic ของเราเนี่ย เราจะมาเรียนรู้จากตรงนี้นะครับ แต่ว่า เราอาจจะไม่ต้องติดตั้ง เขาเรียกข้อมูลตัวอย่างนะครับ เราจะมาค่อยๆสร้างกันเรื่อยๆนะครับ วิธีการเข้าด้านหลังก็คือให้คีย์คำว่า administrator นะครับ ด้านหลัง URL นะครับ เข้าไป นะครับ อันนี้เราก็จะใช้ password ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ชื่อผู้ใช้ก็คือ admin นะครับ ทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ เท่ากับตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งเว็บไซต์ Joomla อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าใครดูวิดีโอในส่วนนี้เนี่ย ต่อมาที่จะต้องทำต่อมาก็คือการตั้งค่า config หลักนะครับ ซึ่งอาจจะดูได้ในวิดีโอชุดที่เป็นชุดเกี่ยวกับการแก้ไขค่า config นะครับ